สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาแนะนำสถานที่ในอำเภอท่าชนะ นั่นก็คือ วัดถ้ำใหญ่
วัดถ้ำใหญ่ตั้งอยู่ในตำบลวัง อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในเขาประสงค์เป็นภูเขาโดดบนสันทราย ใกล้แนวลำน้ำภายในประดิษฐานพระพุทธรูปไสยาสน์ทรงเครื่องใหญ่ ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูปหินทรายแดงและพระพุทธรูปไม้นับร้อยองค์ และยังเป็นที่เก็บอังคารของท่านพุทธทาสภิกขุอีกด้วย
วันนี้นะคะเราจะมานับขั้นบันไดด้วย
ค่ะ ได้กี่ขั้นแล้วคะ
ไม่ได้นับทีค่ะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีบันไดยาวเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ถึงทางเลย
นี่ค่ะ แล้วก็ไปลุยกันต่อนะ ให้ถอนหายใจ
คนที่บอกไม่เหนื่อย
ใช่ ไหนโชว์หน่อยค่ะ ไหนคะไม่เห็นค่ะ
นอน อ๋อแล้วนี่ไงเต็มนี่เลย
ราสเบอร์รี่ ไม่ มันแล้วต้นยายหาอยู่ บอกว่ายายบอกว่ายายเก็บไม่ถึงวะ
ยายไม่เดินขึ้นมาเลย อ๋อเออนะ
นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เอาไปทำแก้มือล็อกได้ค่ะ นี่นะคะ เรามาถึงที่ 2,000 ขั้นแล้วค่ะ
โอ้ย นี่นะคะ ข้างบนของเราก็จะเป็น
เป็นไดค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาก็จะถึงแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นอีกวันที่ร้อนเหลือเกิน ไม่มีความเพลิดเพลินใดๆ เป็นอีกวันที่ค่อยๆหมุนไป ทำงานเหงื่อไหลอย่างเช่นทุกวัน แต่วันนี้ถือว่ายังโชคดี งานที่มีทำเสร็จครึ่งวัน อากาศร้อนๆมันบั่นทอนกำลังฉัน ทำงานครึ่งวันแต่มันก็เหนื่อยจริงๆ เลยรีบ กลับบ้าน ด้วยรถเมล์คันเก่าสายเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ยังคงรอนานเหมือนเดิม บังเอิญมองไปที่นอกหน้าต่างนั้น เธอทำให้หน้าร้อน กลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้ความรัก เกิดขึ้นในหน้าร้อน เธอทำให้แสงแดดแผ่วลงส่องแสงอ่อน เธอทำให้หน้าร้อน กลับกลายเป็นน่ารัก บังเอิญเจอเธอ เธอช่างสวยจริงๆ เห็นมือระวิงขายของดีดูวุ่นวาย
ไม่ไปอ่ะ
มา
ไอ้ยา ไอ้ยา
ถ่ายตั้งแต่ตรงนู้นเล่นหรือ
แน่แต่ตรงนี้
เร็วไม่ได้มา
แต่ดูยิ้มเธอเหมือนความร้อนหมดความหมาย เธอดูสบายทั้งที่วุ่นวายและอากาศร้อน เธอทำให้หน้าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้ความรัก เกิดขึ้นในหน้าร้อน เธอทำให้แสงแดดแผ่วลงส่องแสงอ่อน
และนี่นะคะก็คือส่วนของวัดถ้ำใหญ่ค่ะ
เธอทำให้หน้าร้อน กลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้หน้าร้อน กลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้ความรัก เกิดขึ้นในหน้าร้อน เธอทำให้แสงแดดแผ่วลงส่องแสงอ่อน เธอทำให้หน้าร้อน กลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้หน้าร้อน กลับกลายเป็นน่ารัก